สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ บ่ได้ลงคลิปโดนแล้วเป็นจะได้น้อ มื้อนี้ครับ มากรีดยาง พ้อเห็ดพี่น้องมาพ้อเห็ดปวกนะครับพาพี่น้องมา
ไปถึงให้กัน
พาพี่น้องมาเก็บเห็ดปวกนะครับ บ่ได้ลงคลิปโดนแล้ว เห็นดูพี่น้องดอกบักใหญ่นะพุ่น นี่อันนี้ตุ่มมันครับ ในดอกจูมมันกำลังสิพ่นดิน
เอาเลยคู่มันค่ะ เพราะว่าคันบ่เอามันสิอันนั้น อุ๊ย ใช่ ถ้าว่าปีหน้าสิมีเห็ดระโงกเด้อนี่
มันบ่แม่นเห็ดละโงก เอาเราสิเก็บเห็ดปวกเด้อพี่น้องจิ้มลงไปครับ จิ้มยาวๆ นี่ขึ้นมาแล้ว โอ้ดอกใหญ่อีหลีว่ะพูดอ่ะ ส่ำหน้าคนเลย อะ พอดีเลยพี่น้องกรีดยางเดียวก็พอดีได้แนวกินนะครับได้แนวกินเที่ยงพอดี
อืม
อันนี้เราก็สิแทงลงไปคือกัน
ไอ้ปิดควยมันไว้นำแหน่ หม้องมันเคยออกนะเอาใบไม้ปกคลุมไว้
นี่โอ้ตัวนี้หากยาวเว้ย
ที่อุปุอยู่
ฝนบ่ทันได้ตกมาใส่ครับมันเลยบ่ทันได้เปื่อยนี่
มาพี่บัดนี้ พี่มาพี่
วันนี้ก็มาเบิ่ง นี่ไฮไลท์เราอยู่นี่ครับ
บักหลายเลยเด้อที่คุณก็มีหม้องเก็บมาไว้โซ
นี่ครับหมู่เห็ดปวกเห็ดปวกขาวเห็ดปวกหยังเขาเอิ้นเห็ดปวกจิกบ่
อืม ไอ้กิมเพิ่นสิเก็บ
อ่ะ ดึงขึ้น
มาค่ะ
อ่ะ
นี่ มีดอกจูมอยู่นี่ เบิ่งเด้อ
คนสิหมานมากรีดยางซื่อๆก็ได้กินเห็ดพี่น้องเอ้ย
ตื่นเต้นหลายจนมันเป็นอันขี้ยาง
นี่ โอ้ตัวนี้ดอกใหญ่อยู่เด้งาม โอ้ดอกจุ่มสิแต่สิหลายเนาะอาจสิบ่เห็นมัน
เมื่อวานนี่หวานี่น่ะ
ใบยางมันหนา ใบยางมันหนา
เนาะ
ตรง
เธอว่าบ่ เมื่อวานนี่พอดี แต่ว่าเราไปหามันบ่เห็น
นี่เด้อลักษณะเห็ดปวกนะครับขามันสิยาว อยากเปื่อยแล้วนี่ ยามัน เอาไปเฮ็ดจะได้กินวะหมกบ่ แกงแล้วเนาะ
ยัง โอ้ยดึงมากินอ้ายดอกนี่มากินเลย
มาเอานะ จิ้มไปเลย
เบิ่งแน่แนมมึงดีๆเหยียบเด้อ ไอ้เกียมึงเนี่ยปัญหามีดอกสูงที่ว่ามันขาแข็ง
นี่อุ้ย สุดไม่บรรทัดขากับขาได้ที่
อย่าแห้งหลาย <laughs>
เอาถึงเอา พี่ประธาน โอ้มันอยากเปื่อยหมดแล้วนี่ โอ้มันเปื่อยหมดแล้วแม่ มันเป็นเห็ดปวกอยู่บ่เลย
เห็ดปวก ก็เว้าไปหลายอีพ่อก็เอาอยู่นี่ล่ะปีกายหั้น
โอ้ราคาแม่ดอกน้อยๆราคานี่ยาวขนาด
แม่นเบิดเลยพี่
มันเปื่อยเนาะ
อืม สวยจังหน่อยนี่กินบ่ได้เลยเด้เนี่ย อืมเอาไปเป็นเสื้อผ้าอัน
เชียร์
โอ้ขี้เสื้อมันด้วยนะ โอ้พี่
ใช่
เดี๋ยวนะเอาอันอันนี้เก็บไว้ค่ะ แม่มึงนี่นะมึง
ลายบ่
หลายอยู่เด้อ
อันนี้เห็ดเบื่อเด้อครับกินบ่ได้เด้อ
นี่ไง
นี่คือกัน
แล้วก็ไปพุ่นเก็บลงนี่ก่อน แล้วก็ไปหมองมันหลายๆพูนเราพูดเราพูดเรา
อืม สิว่าใหญ่ก็บ่แม่นใหญ่มันออกหม้องละห้าหกดอกแต่ว่ามันก็ออกเป็นแผ่นไปนะครับเห็ดปวก บ่ได้กินใส่ไก่ดอกกินนำสวนยางนี่ล่ะ
ไปใส่น้ำเพิ่นมาเลยค่ากรีดยาง ก็พอสวนเฮาก็ออกสวนเพิ่นบ้านซื้อมันละออก หึ เนี่ย ขึ้นขึ้นขึ้น
นี่พี่น้อง พี่อู้ เป็นสายไปเลยประธานนี่เอาเก็บ เอา ง่ายขึ้นให้แล้ว
แม่นเบิดเลยได้ออ้ายเบิ่งดีๆเด้อ ไอ้เหยียบเด้ ที่แรกผมนึกว่าบักบอนมาเนาะผมฟ้าวแล่นขึ้นมา <laughs> แต่ย้านเขามาเห็น
อาดแม่นหมดเลยเด้นี่ฮะพูดล่ะ เห็นบ่ ทุกคนเห็นบ่
แสดงว่าเอาตุ้ยบ่ได้ย่างมาเบิ่ง
มีดใหญ่มันก็สิได้เปรียบ
อันนี้อ้ายกิมให้แล้วแม่นบ่นี่
จิ้มขึ้นจิ้มขึ้น จิ้มไปแล้ว
แต่ระวังอยู่หัวเข่าก็บ่แม่นมีอยู่บ่คะ
กล้องอาจสิสั่นเล็กน้อย เอา
อันนั้น
สั่นก็อย่าว่าเด้อครับถ่ายแบบเรียวๆให้เบิ่งเลย
อ้าย นี่อ้าย
กล้องอาจสิสั่นแหน่นะครับขออภัยด้วย
นี่ละดอกจูมเนี่ย
อ๋อดอกจูมมันไหม นี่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  ดอกจูมมันกล้องคือบ่อยากโฟกัสว่ะ
อ้ายกิมแน่นอันนี้
ว่าดอกจูมไหม นี่ อ๋อเป็นแผ่นเลย ว้า
นี่
โอ้โห
จิ้มอันนี้นะ
เก็บขึ้นมาเลย
นี่อันนี้ดอกใหญ่
เก็บอะไรขึ้นมานี่นะเห็นมันเป็นหนามมันนี่นะ
เอากับเบิ่งอยู่
อู้ยุง ยุงกระไร
อยากกันยุงจะหมอดบ่
นี่
ตื่นเต้น
ดอกจูม
อุ้ยยุงกัดมือ
โอ้ยอยากกันยุงหมดปะวะ
บ่หมอดเลยยังร้อนๆอยู่
ว่าไงมันคือยุงกัดกระดอกกระเดียแท้ เดี๋ยวเบิ่งดีๆเด้ดอกจูมมันหลายเด้ อืมเอา แม่นเบิดตัวนี้อู้ ดอกจูมมัน นี่เอานี่ อ่ะเก็บเอา อันนั้นก็แม่นเด้ครับผู้ มีแต่เห็ด
อ้ายย่างกายเป็นหยังพี่บ่เบิดเทื่อ
ผู้ โอ้เสร็จกล่องใหม่กัน มาต่อครับ
พี่บ่ทันได้เบิดอยู่พี่มาทาง
ชึบ
พี่
ชึบ ชึบ สิบอ้าว
เอ้ยพี่
ปาด กระตาสิบ่ นั่นก่อนบ่
บ่บ่อันนั้นดอกมันดอกน้อย
อิหยังนี่ในบักยาง
มันว่าบักอย่าง
ไปเอาของนี่ไปซะก่อน ไล่เอาของนี่ให้มันเบิด
เดี๋ยว
เคลียร์บ่
มันบ่ บ่ค่อยเปิดหา
จิ้มไปเบิดแล้วล่ะซุม อู้นี่ครับ โอเค นี่ดอกจุ่มมัน ตะกี้ไอ้ไปเก็บเห็ดนั้นมันเยอะไอ้เห็นหลายๆหูบ่ไอ้เห็นจะได้
เออ
ไอ้เก็บมันแล้วไอ้ก็กำหวบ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 มา เพื่อสิฮอดเฮือนผู้ดียังแต่ขาเนาะ
ไม่เยอะบ่จมปานหยัง
จมมันละแล้วหัวขวนว่าซั่นนะ
อิหยังก็คือเฮ็ดจั่งซั้น
ไปก็อีบุบอีบับเด้ไปบ่คือหมู่เด้ เครือนี่ว่า จักหัวซักหัวขวม <laughs> ของในกระตานี่ผู้ที่เหี่ยเบิดเนาะ ย่างมือกัน ย่างย่างมันสุดซะก่อน
เบิ่งตีนเด้เหยียบเด้ มันอยู่บ่อ้ายอยู่ตีน
เอ้า ไปคว้างนี่ซะก่อนเนาะ จึบ จึบเอาเก็บเอา อุ้ยมันเห็นซาโพดว่ะ เสียดาย
ทำหวานพอดี
อืมแต่ว่าหากสิจูมหากสิบ่เห็นซุ้มจูม
แต่ว่าก็สิได้กินหน่อย
เก็บเอาเก็บเอาเร็วๆๆสิบ่ายโมงแล้ว
ปุ่น ปุ่นปุ่นน้ำเครือหั่นน่ะ
เห็นอยู่ ย่านเหยียบ ปาดติโถจะได้อันนี้ บ่แม่นเห็ดผึ้งบ่นี่วะ
บ่แม่น เคลียร์เบิ่งแล้ว
นี่ไหม
บ่แม่น
โอ้บ่แม่นเนาะ ให้ง่ายขึ้นไว้เบิดแล้วเด้อ โอ้แม่นเบิดเด้อโห
อันนั้นก็ง่ายแล้วบ่
ไงเบิดแล้ว เก็บไปมีหน้าที่เก็บเก็บไปอย่าบ่น
มาอยู่ในป่าหน่อไม้ไร่ก็ออก
เปิด มันอยาก อยากออกเปื่อยเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่ถนนเลยนะเนี่ย ดูดี มันแม่นบ่ล่ะ
อิหยัง
แม่นเห็ดปวกบ่วะ
โอ้โหก็เห็ดปวก บ่แม่นเห็ดปวก
เฮ้ยอันนี้มันบ่แม่นเด้เบิ่งดีๆ
อืม
แม่นบ่วะ นี่แหม
แม่นตัวสะอ้าย
มันคือขาเป็นจังซี่ซะ
คือจิ้มขามันขาดตัวหั่น
บ่แม่นเด้บ่แม่นอยู่
หั่นเด้
ขายาวอยู่
อืม จิ้มบ่เบิดเด้อนี่เลาะนี่ มาใหม่ดู
อู้นี่ดอกใหญ่ ชึบ นี่ล่ะนี่ล่ะเก็บเห็ดนะมันมุนนำจังซี่ล่ะนี่ โล โอ้ครึ่งกระตาแล้วพี่น้องเจ้ายาลวด อู้เห็ดปวกตาบมันสิบ่มุนเบิดบ่
บ่หมุนเอาดอกมันงามลง
ใช่ล่ะ
นี่ นั่น
เอ้า จิ้มแล้วบ่แม่นบ่
ยัง
จิ้มแล้ว
อันนี้จิ้มแล้วบ่จิ้มแต่อันนี้ละ
เสียงหยังวะ
ไก่
เสียงคนหรือเสียงไก่
ไก่
อู้นี่ดิซะ ฮะ
กรีดยางมันก็พากันหนีมาเบิดหลายแล้ว
ย่านคือเท่ๆผู้ จ้าเขาสิเฮ็ดหยังให้ โอ้นี่ก็เห็ดปวกตาบ โอ้บ่แม่นเนาะขี้ยางเนาะ นี่เขาเริ่มเข้าสู่โซนแล้ว โอ้
โอเค
คือดอกน้อยแท้
อันนี้เห็ดปวกยาย
เอ้า
โอเค
เก็บเอาเก็บเอา
มันได้หลุม คุณยานนั้นก็ยานเหยียบไปดอกตูมไม่คุณหก
ใช่แล้วแบบมองออกหลายๆบางอย่าง
อย่างคุณ มันเดินเที่ยวเลย
ฮ่า
ของเธอ
มันสิได้กรีดอยู่บ่ละอย่างเนี่ยเอ้า จิ้มออก โอ้เสียดายปะ มันอยากเละว่ะ เบิดแล้วบ่
คุณ คุณ เบิ่งเด้อมันมีดอกตูมหลายอยู่เด้อ
เออนี่เด้ดอกจุ่มมันนี่
นี่ เพิ่นเคลียร์ไว้อยู่หั่น
ชึบ ชึบ จุ่มชึบ เก็บเอา
คุณ
ชึบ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 
ปาด
โอ้ดอกแฝด เบิดแล้วบ่
บ่มั่นใจ
พยายามไปเบิ่งอยู่โพนนั่นไปซะก่อนปะ
ควรใส่
เพราะว่ามันเคยออกเห็ดปวกตับ
ควรเฮาหั่นบ่
โพนพู้น